สวัสดีค่ะสจเองค่ะ วันนี้สจจะพามาดูสวนผักน้อยๆหลังบ้านสจเนาะ นี่ค่ะ ก็ กล้วยเนาะ กล้วยตั้งแต่อยู่บ้านหลังเก่าสจก็เอามาด้วย นี่ค่ะ กล้วยใบด่างด้วย <laughs> แล้วก็ อันนี้สจไม่ได้ปลูกนะ เมล็ดมันร่วงหล่น มันก็ได้งอกของมันเอง นี่ค่ะ ผักสลัด พริกขี้หนูพี่เขาเอามาให้ ก็งอก พอได้อยู่เนาะ อันนี้ก็ พริกที่สจเพิ่งปลูกลงไปเนาะ เพราะอากาศปีนี้มัน มันหนาวนานมากเลย นี่ค่ะ แล้วก็ กระเจี๊ยบ นี่ค่ะ กระเจี๊ยบสจ ได้สามต้นเด้อ ได้สามต้น คืออยู่ แต่ ตัวน้อยเกินเนาะ <laughs> แล้วก็พริกเหมือนเดิมค่ะ พริกเหมือนเดิม แล้วก็กะเพรา กะเพรา สตรอเบอรี่ นี่ค่ะ อันนี้ก็ซูกินี่เนาะ นี่ค่ะ ก็ยังไม่ได้เก็บอีกเลย ลูกสองวันเก็บสองวันเก็บเลยนะ สจได้เก็บไปเมื่อวาน เมื่อวานก่อน สามลูก นี่ค่ะ เห็นไหมลูกน้อยๆนี่ แป๊บเดียวมันก็โตแล้วเด้ เก็บได้ อันนี้ไม่กี่วันเอง แล้วก็อันนี้ก็กะเพราค่ะ กะเพราจะได้กินไหมปีนี้นี่ โอ้ย อันนี้ก็ เมล็ดสลัดเนาะ สจเอาไว้เก็บเมล็ดพันธุ์ นี่ค่ะ เริ่มมาแล้วเหมือนกัน เริ่มบานแล้วเห็นไหม อันนี้กินก็ห่อปลาเด้อ อร่อยมากเลย เมี่ยงปลา นี่ค่ะ รอนานมาก รอนานจริงๆเมล็ด อันนี้ก็ต้นเซเลอรี่เนาะ สจไม่เคยเก็บเมล็ดสักทีปีนี้ สจก็จะเอามา ไว้เก็บเมล็ด ไม่รู้จะเป็นยังไงเมล็ด ไม่เคยเก็บสักทีว่าเมล็ดมันจะเป็นยังไง นี่ค่ะ แล้วก็มะเขือเทศ มะเขือเทศ เห็นไหมแดดร้อน สี่สิบองศา ไหม้เลย ดกอยู่เด้อเนาะ ต้นเดียวนี่ก็ดกอยู่ สจได้ต้นเดียวเด้อปีนี้นี่ ดกมาก ดูนี่ เห็นไหมโอ้ดกจริงๆเดี๋ยวให้ดูข้างล่างเด้อ เดี๋ยวสจจะยกให้ดู ปุ๊บยกไม่ได้ เห็นไหม ดกจริงๆ นี่ค่ะลูกกระเปาะกระแปะก็กำลังมา นี่ค่ะ ข้างในนู้นก็มีเด้อ เห็นไหม แล้วก็ ผักชะอมค่ะผักชะอม ก็ได้แค่นี้แหละ กี่ปีแล้วนี่ สองปีสามปีได้แล้วมั้ง ได้แค่นี้แหละ ไม่โตสักที แล้วก็ ผักชีฝรั่งเนาะเนี่ยบ้านสจเรียกผักชีฝรั่งเด้อ ชื่ออื่นสจก็ไม่รู้หรอก อันนี้ก็ กระปิดกระโปยสวีทบาซู เอ่อแมงลัก อันนี้ก็ มะละกอจะได้กินไหมนี่ปีนี้ดูท่าแล้วมันจะได้กินอยู่เนาะ นี่ค่ะต้นก็ใช้ได้ นี่ อันนี้ต้นนี้เหมือนจะจะตายช่วงหน้าหนาว ยอดหายก็เลยขึ้นมาสามยอดเลยบาดทีนี้ มีดอกแล้วด้วย เห็นไหม มีดอก แต่ยังไม่แน่ใจเรื่องว่าจะได้กินหรือไม่ได้กิน รอดูต่อไปค่ะ แล้วก็ อันนี้ก็ แมงลักเหมือนเดิม แมงลัก แล้วก็ถั่วฝักยาวค่ะถั่วฝักยาวขาขาประจำของสจก็คือถั่วฝักยาว นี่แหละค่ะ แล้วก็ไอ้นี่แอบมาหน่อยนึงไง ไปโหระพา น่าจะเม็ดเมล็ดมันร่วง นี่ค่ะ ก็ งามอยู่เด้เนาะค่ะถั่วฝักยาวสจก็งามอยู่ อันนี้ก็ พริก พริกอะไรนี่พริกขี้ฟ้าพริกขี้หนู สจก็จำไม่ได้ แต่ก็เผ็ด พริกไทยน่าจะเป็นพริกไทย ที่ปลูกใส่กระถางเนาะปีที่แล้วเนาะสจก็เลย เอาลงปลูกเลย มีลูกให้สจแล้วได้มีดอกด้วย อันนี้ก็ซูกินี่อีกต้นหนึ่ง ลืมบอกไปว่าซูกินี่นี้คือสจเพาะจากเมล็ดนะคะ แล้วก็ได้กิน แต่ ที่สจ ไม่น่า ไม่ปลื้มก็คือมันเป็นสีขาว ธรรมดาสจชอบสีเขียวเนาะ นี่ค่ะ อันนี้ก็อีกต้นหนึ่งมะละกอ นี่ค่ะ ปลูกไปกับ ปลูกไปกับดอก ดอกอะไรนี่ ดอกดาวเรือง นี่ค่ะ อันนี้ก็เริ่มมีดอกเหมือนกัน แต่ ดอกเหี่ยวๆเนาะ ไม่แน่ใจว่ามันจะ มีลูกไหม ก็ขอให้มีเนาะ รอมานานแล้ว แล้วก็อันนี้ก็ เอ่อ มะม่วง นี่ค่ะ มะม่วง มาดูอันนี้กัน ต่อ ให้ดูอันนี้ก่อนเด้อ ยังว่าจะทุบตรงนี้ออกเนาะ จะได้ทำที่นั่งใหม่ อันนี้ก็คือ กะเพรา หลายอย่างค่ะตรงนี้ กะเพราหอมพริก แมงลัก <coughs> อุ๊ปส์ นี่ค่ะ นี่ก็ ในกระถางมหัศจรรย์ของสจนะ หลายอย่างค่ะ ก็มี ผักบุ้ง โหระพา มันห้านาที เบี้ยกะเพรา พริกเหมือนจะแห้งมากเลยค่ะ สจได้สามต้น มันห้านาที อันนี้ก็โหระพาเนาะ อันนี้ sweet basil ค่ะ sweet basil ของโอซี่เขา อันนี้กะเพรา กะเพราควายบอใบใหญ่ใหญ่ นี่ ดูนี่เลย ดอกบานชื่น สจ ไปเจอที่ร้านเอเชียมาค่ะ สจก็เลยเออ อยากลองปลูกดู เห็นแล้วคิดถึงบ้าน นี่ค่ะ ดอก ดอกใหญ่อยู่เด้อ ดอกใหญ่มากเลยดูนี่ สวยด้วย จะเอาไว้เก็บเมล็ดพันธุ์ อันนี้ก็ โหระพา นี่ ดอกนี่ ดอกสีม่วง สวยเนาะ นี่เริ่มจะได้เมล็ดแล้ว นี่แหละค่ะ ก็กระถาง แต่แค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้ว อันนี้ก็จุลินทรีย์ ดูอีกรอบ <laughs> งาม ปลื้มใจภูมิใจตัวเองที่ปลูก ดอกไม้ไทยได้ นี่ค่ะ ถั่ว โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้สจก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ แล้วก็สวัสดีปีใหม่ ปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุข สมหวังทุกสิ่งทุกอย่างที่ตั้งใจไว้นะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ